ส่วนประกอบหลักของสำคัญในบัดดี้พลัสคลอโรฟิลจากสารสกัด wheatgrass และอัลฟัลฟ่าคืออะไรมาฟังกันครับ wheatgrass เป็นสายพันธุ์ของข้าวสาลีใช้เป็นอาหารหลัก ประวัติอันยาวนานกว่า สามพัน ปี เราพบเม็ดข้าวสาลีอยู่ในหลุมพระศพของกษัตริย์อียิปต์ตุตันคาเมล ลอร์ดคานาวานผู้พบเมล็ดข้าวสาลีพันปีนี้ยังสามารถเพาะเมล็ดเกิดขึ้นมาใหม่ได้จนถึงณปัจจุบัน ในกรีกและโรมันยังมีความเชื่อว่าข้าวสาลีเป็นอาหารของเทพประทานให้กับมนุษย์ ในจีนก็ถือว่าข้าวสาลีนี้เป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญ จากตำนานของบาบิโลนเมื่อตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ปี ก่อนกษัตริย์เนบูชาดเนสซาซึ่งมีอำนาจมาก ขนาดยกกองทัพไปตีจักรวรรดิอัสซีเรียนและเยรูซาเล็ม แต่กษัตริย์องค์นี้ก็ต้องคำสาปให้ป่วยทั้งกายและใจ สวรรค์จึงบัญชามาว่าหากอยากหายต้องกินก้าข้าวสาลีและเนื้อวัว ซึ่งดูเหมือนว่าบันทึกนี้จะเป็นตำรายาฉบับแรกที่กล่าวถึงการใช้ก้าข้าวสาลีในการบำบัดโรค วิกาสเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย เพราะมีความเข้มข้นในสารอาหารและสารสกัดต่างๆ ซึ่งมีประโยชน์ต่อสุขภาพของมนุษย์ มีโปรตีนปริมาณสูง เฟรสโตอิน โคลอฟิลแอซิด วิตามินซี อี นอกจากนี้ยังมีสารอาหารอื่นๆ เช่น คอเลต แคลเซียม แมกนีเซียม และซีลีเนียม วิตกาสมักถูกยกย่องเพราะมีส่วนช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน ส่งเสริมกระบวนการเจริญเติบโต ช่วยลดการอักเสบ และมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันความเสียหายของเซลล์ในร่างกาย ยับยั้งการเติบโตและแพร่กระจายของเชื้อโรคและแบคทีเรียครับ ส่วนประกอบที่สองในบัดดี้พลัสคืออัลฟาฟาพืชตระกูลถั่วอัลฟาฟาถูกปลูกเป็นอาหาร ต้นกำเนิดอยู่ที่ภูมิภาคแอฟริกาและยุโรป ในประวัติศาสตร์ของชาวอียิปต์และกรีกโบราณมากกว่า สองพัน ปี ถั่วอัลฟาฟาใช้ปลูกเป็นอาหารของสัตว์ในยุคโบราณ และมีการใช้เป็นอาหารสำหรับมนุษย์ เขาใช้ถั่วอัลฟาเป็นอาหารบำรุงร่างกายและยาอายุรกรรม ปัจจุบันมีการเพาะปลูกและใช้งานทั่วโลก ถั่วอัลฟาเป็นพืชที่ปรับสภาพได้ง่าย สามารถปลูกในพื้นที่ร้อนและแห้งแล้งได้ มีความทนทานต่อสภาวะที่ดินที่แย่ จึงเป็นพืชที่นิยมในการปลูก เพื่อนำมาใช้เป็นอาหารสุขภาพที่คุณประโยชน์นานับประการครับ ถั่วอัลฟาถูกนำมาใช้เป็นอาหารเสริมและอาหารฟักข้าว ส่วนประกอบที่สำคัญได้แก่โปรตีน เบต้าแคโรทีน วิตามินซี วิตามินเค และกรดโฟลิก นอกจากนี้ยังมีแร่ธาตุเหล็ก เซเลเนียม แคลเซียม และแมกนีเซียมเป็นต้น ช่วยส่งเสริมระบบการย่อยอาหาร ระบบขับถ่าย และสารต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันการติดเชื้อ ลดน้ำตาลในเลือด ส่งเสริมสุขภาพกระดูกและฟัน ช่วยบำรุงผิวพรรณ ถั่วอัลฟาเป็นพืชที่มีประโยชน์มากมายในด้านอาหารและสุขภาพ และยังเป็นส่วนหนึ่งของอาหารเสริมที่มีความนิยมในหมู่ผู้ที่ใส่ใจสุขภาพ และการดูแลตัวเองครับ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยส่งต่อคนที่คุณรัก พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ